วันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2568 เราอยู่ กับทีมงานสยามมวยมันนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กดหมายเลข 35 ณ สนามมวยเวทีลุมพินีนะครับวันนี้ 4 คู่เน้นๆเลยเนี่ยก็จะเป็นสมานชัยส.สมหมายเจอกับอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ในพิกัด 125 ปอนด์ เฟสเอราวันเจอกับพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power ในพิกัด 124 ปอนด์แล้วก็กิจเพชร PK แสนชัยมวยไทยยิมเจอกับตุยลินทัศน์ในพิกัด 125 ปอนด์แล้วก็สิงห์โดมทองนกยินลาดกระบังเจอกับอับดาลาออนดัสในพิกัด 127 ปอนด์ ไปดูคู่แรกนะครับข้อมูลที่เราจะนำมาให้กันในวันนี้นะครับสมานชัยเจอกับอสูรน้อยในพิกัด 125 ปอนด์รุ่นสตรอเวท สมานชัยชกล่าสุด 2 เดือน 18 วันอายุ 26 ปีส่วนสูง 168 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอท่าแพจังหวัดสตูล ชกมาแล้ว100 ไฟเป็นมวยขวามวยฝีมือก็อยู่กับอาจารย์สมหมายสกุลเมตตานะครับบางกะปิน้ำหนักปล่อยๆ59 กิโลกรัมคุมมา 2 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด 126 ถึง 121 ปอนด์พิกัดวันนี้ 125 ก่อนชั่ง 124.4 เหลือ 124.4 เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งต่อยหมัดแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีเป็นมวยท่าแพถล่มพระสุธานะครับส่วนทางด้านอสูรน้อยชกล่าสุด 2 เดือน 21 วันอายุ 25 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตร เป็นคนอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนชกมาแล้ว 40 ไฟเป็นมวยซ้ายมวยเดินซ้อมที่กองทัพภาคที่ 3 จังหวัดเพชรบูรณ์ ปล่อย 62 กิโลกรัมคุมมา 5 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด 124 ถึง 127 ปอนด์นะครับเป็นเวทของทั้ง 2 คนนะครับพิกัดวันนี้ 125 ก่อนชั่ง 124.4 ก็เหลือ 124.4 นะครับเป็นมวยซ้ายเชิงนะครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงปั้มตีแข็งแกร่งบูดุดันศอกคมนะครับเป็นทหารพรานอยู่ที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติสมานชัยเนี่ยได้โอกาสชนะได้ความพร้อมประสบการณ์ดีกว่าการได้เปรียบน้ำหนักนะครับความทนทานแข็งแกร่งความสดช่วงการชกแรงพละกำลัง เท่ากันนะครับ รูปร่างเนี่ยจะใหญ่ๆไปทางด้าน อสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์มากกว่านะครับสมานชัยเนี่ยก็ได้ความประสบการณ์ความแข็งนะครับแต่เจ้าตัวนี้ก็ยังอยู่ในศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่ 2 ล่าสุดชนะคะแนนลาเอลมวยไทยเจนะครับแพ้ให้กับบิลาดินสอพูลสวัสดิ์แพ้นอกยกสามให้กับพงศิริซูจิบะหมี่เกี๊ยวแพ้คะแนนให้กับกิจเพชรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับแล้วก็ชนะบาซิลเอ็มเอกชาตินะครับในศึกวันแชมเปี้ยนชิพล่าสุดเลยนะครับเป็นการชนะคะแนนบาซิลเอ็มเอกชาติไปได้นะครับ ทางด้านอสูรน้อยนะครับก็อยู่มวยดีวิถีไทยมาตลอดนะครับชนะคะแนนลุ่งโลจชนะคะแนนลุ่งเรืองเล็กนะครับชนะนอกยก2กับพลอยทวีศักดิ์ จอเลเหวนะครับแล้วก็แพ้ให้กับชัดชัย ISS ยิมนะครับชนะนอกยก2กับพญาคุดนะครับชนะคะแนนเทพมงคล CMA Academy พูดง่ายล่าสุดเนี่ยแพ้อยู่แค่ ชัดชัย ISS ยิมในมวยดีวิถีไทยนะครับมวย5ยกนะครับแต่วันนี้มาเจอ3ยกเนี่ยบอกเลยว่าประสบการณ์ของทางด้าน สมานชัยสอสมหมายเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับคู่นี้ผมชอบไปทางด้านความดุดันของสมานชัยนะครับเดินติดดีนะครับถ้ายิ่งมวย3ยกเนี่ยบอกเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งฝึกซ้อมฟิตซ้อมประสบการณ์ย่อมดีกว่าเป็นมวยขวามวยฝีมือเดินดักเสียบดีนะครับดักศาสตร์เนี่ยดีเลยนะครับต่อยหมัดแรงหลับเหลี่ยมดีนะครับจะไปทางด้านสมานชัยสอสมหมายนะครับ เฟสเอราวันเจอกับพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power ในพิกัด 124 ปอนด์มวยไทยแคทเวทนะครับก็เฟสเอราวันชกล่าสุด2เดือน9วันอายุ 28 ปีส่วนสูง 167 เซนติเมตรเป็นคน อำเภอยะหาจังหวัดยะลาชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือซ้อมที่เอราวัณจังหวัดยะลาปล่อยๆ58 กิโลกรัมคุมมา2กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด 123 ถึง 119 ปอนด์นะครับพิกัดวันนี้ 124 ก่อนชั่งนะครับก่อนชั่งเนี่ย 123.2 เหลือ 123.2 นะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องตีนขวาแรงมาศอกแรงอาวุธหลากหลาย พยัคฆ์สุรินทร์ก็ชกล่าสุด1เดือน15วันอายุ19ปีนะครับซึ่งเป็นรุ่นน้องเลยกำลังสดกำลังห้าว ส่วนสูง117เซนติเมตรเป็นคนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือ ซ้อมที่บางเทามวยไทย MMA จังหวัดภูเก็ตปล่อยๆ60กิโลกรัมคุมมา4กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด124ถึง123ปอนด์พิกัดวันนี้124ก่อนชั่ง 123.2 เหลือ 123.2 เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งหมัดแรงนะครับบู๊ดุดัน ล่าสุดเลยเนี่ยรุ่นพี่อย่างเฟสเอราวันชนะนอกยกหนึ่งยางดำจิตเมืองนนท์นะครับในศึกวันแชมเปี้ยนชิพในพิกัด123ปอนด์ นะครับชนะนอกยกหนึ่งกับตะวันฉายวีเคเขาใหญ่นะครับแล้วก็ถ้าไปพูดถึงมวยไทย5ยกเนี่ยบอกเลยว่าแพ้ลาบคาบ แพ้ให้กับอัตชัยแพ้ให้กับเพชรแสนสุขในตู้เจ็ดสีนะครับแล้วก็ในวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยชนะเพชรลภาสโสพิษในพิกัด122ปอนด์ นะครับ ส่วนพยัคฆ์สุรินทร์นะครับล่าสุดรวมใจชาวสุราษฎร์ชนะคะแนนไกรทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์มาได้ในพิกัด126ปอนด์มวยไทย5ยกนะครับแล้วก็ไปแพ้ให้กับโปเยแอสปะตองในท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร แพ้นอกยกสี่ให้กับแสนวลิตพอหอมกลิ่นถ้าพูดถึง ทั้งสองคนเนี่ย5ยกเนี่ยสลับแพ้สลับชนะกันไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่า3ยกเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเก่งพอๆกันชนะนอกยก3กับเพชรตาปีนะครับในวันแชมเปี้ยนชิพชนะคะแนนทหารเอกนะครับในวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีนะครับ ถ้าดูกันจริงๆเนี่ยความสดเนี่ยบอกเลยว่า พยัคฆ์สุรินทร์เนี่ยสดเก๋าจริงนะครับเฟสเอราวันเนี่ย ก็ได้มวยจังหวะฝีมืออาวุธหลากหลายนะครับเป็นรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์นะครับซึ่ง ตีตั๋วรถมาจากยะลาเลยนะครับภาคใต้ด้วยกันทั้งสองคนนะครับฝึกซ้อมนะครับแต่ว่า ใต้เจออีสาน วันนี้นะครับก็ยังชอบใจไปทางด้าน เฟสเอราวันมากกว่านะครับซึ่งมีประสบการณ์ดีกว่ากระดูกเบอร์ดีกว่านะครับถ้าจัดกันเนี่ยบอกเลยว่าพยัคฆ์สุรินทร์เนี่ยต้องหาประสบการณ์ อีก เยอะพอสมควรนะครับก็ขอจับไปทางด้านเฟสเอราวันนะครับ กิจเพชรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับตุ๋ยลินทัศน์ในพิกัด125 ปอนด์ตุ๋ยลินทัศน์นี่บอกเลยว่าเป็นมวยที่ ตื้อไม่เลิกนะครับกิจเพชรชกล่าสุด2 เดือน 2 วันอายุ 25 ปีส่วนสูง 112 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ชกมาแล้ว100 ไฟเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดก็อยู่ที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมปล่อย 61 กิโลกรัมคุมมา 4 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด 126 ถึง 125 ปอนด์พิกัดวันนี้ 125 ก่อนชั่ง 124.6 หรือ 124.6 เป็นมวยเข่าเตะขาเจาะยางปั้มตีแข็งแกร่ง ต่อยแรงนะครับบูดุดันปลายแข็งแกร่งตุยลินทัศน์ก็ชกล่าสุด2 เดือน 23 วันอายุ 21 ปี ส่วนสูง 119 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดเป็นคนประเทศเมียนมานะครับก็ชกมาแล้วต่ำๆเนี่ยก็คือ 40 กว่าไฟต์นะครับ พิกัดวันนี้ 125 นะครับก่อนชั่ง 124.4 หรือ 124.4 เป็นมวยตื้อไม่เลิกนะครับเป็นมวย บูดุดันนะครับ ก็ซ้อมที่ดาวนาธงเชียนะครับประเทศเมียนมาเลยนะครับ โอ้โหดูรูปร่างนะครับ ใจ <laughs> ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอันนี้เสียเปรียบอย่างแน่นอนรูปร่างใหญ่นะครับกิจเพชรเนี่ยได้ประสบการณ์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรลำพูนนะครับชนะน็อกยกหนึ่งกับสู้ศึกทีซีมวยไทยนะครับชนะคะแนนชาลาวันชนะคะแนนสมานชัยชนะคะแนนชาญยุทธนะครับแพ้น็อกยกสองกับเยลเต้นะครับชนะคะแนนแก่นพิทักษ์ชนะคะแนนอัศวเทพ นะครับแพ้ให้กับเพชรไพลินสจโตปาจีน บอกเลยว่าไฟของเขาเนี่ยตั้งแต่ปี 2516 นะครับ หยุดไฟของเขาแทบจะไม่ได้เลยแพ้อยู่แค่2ไฟนะครับวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีแพ้อยู่ไฟเดียวก็คือแพ้น็อกยกสองกับเยลเต้บอมเมิร์ดนะครับ ตุยลินทัศน์ มาแบบเหนือชั้นเลยแพ้อยู่คนเดียวคือแพ้บาซิลเอ็มเอกชาติเท่านั้นเองนะครับถ้าพูดถึงนักชกมวยไทยก็ชนะการชัยจิตเมืองนนท์ ในวันแชมเปี้ยนชิพในพิกัด 125 ปอนด์มาได้แล้วก็ชนะน็อกยกหนึ่งกับยอดกิติเฟียปทุม นะครับชนะล็อกกี้ววรรณทวีนะครับเก็บมวยไทยมาเกือบจะทั้งหมดนะครับ ก็ไปแพ้แค่บราซิลเอ็มเอกชาติแค่คนเดียวนะครับสำหรับทางด้าน ตุยลินทัศน์นะครับคู่นี้มันดูยากนะครับแต่ประสบการณ์จริงๆเนี่ย ชกบ่อยเนี่ยก็ต้องยกให้ทางด้านกิจเพชรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมซึ่งชกอยู่ประเทศไทยบ่อยเป็นประจำอยู่แล้วทั้งศึกเจ้ามวยไทยทั้งมวยไทยพลังใหม่นะครับวันนี้เขาต้องการกำลังใจเป็นอย่างมากนะครับแต่เสียเปรียบอย่างเดียวคือรูปร่างเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวขอดูวันที่แพ้บราซิลเอ็มเอกชาตินะครับซึ่งโอ้โห บราซิลนี่ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือศอกคมอีกคนหนึ่งซึ่งรูปร่างเท่ากัน กับทางด้านลินทัศน์เลยนะครับแล้วก็ถ้าคู่อื่นเนี่ย รูปร่างเล็กกว่าเขาเนี่ยก็ต้องเป็น ลักกี้ววรรณทวีนะครับรูปร่างเล็กนะครับแล้วก็ยอดปทุมเฟียสเนี่ยเฟียสยอดกิติเฟียสปทุมเนี่ยก็รูปร่างเล็ก ซึ่งเขาชนะมวยที่รูปร่างเล็กกว่าเขามาทั้ง3คนเลยนะครับวันนี้ก็มาเจอกับ กิจเพชรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมก็ซึ่งรูปร่างเล็กนะครับแต่ประสบการณ์ดีนะครับแต่ถ้าขึ้นบนเวทีเนี่ยบอกเลยว่า อาจจะไม่ห่างกันมากนะครับอาจจะไม่ห่างกันมาก ก็ยังเชื่อใจนะครับเชื่อใจ ตุยลินทัศน์ดีกว่ารูปร่างใหญ่นะครับวันนี้มาแจ้งเกิดให้ตัวเองได้อีกครั้งแน่นอนนะครับก็จะไปทางด้านตุยลินทัศน์นะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับสิงห์โดมทองนกกินและกระบังเจอกับอันดาลาออนดัสในพิกัด127ปอนด์มวยไทยแคทเวท ซึ่งสิงห์โดมทองเนี่ยรู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยได้เป็น ได้เข็มขัด แชมป์ด้วยนะครับได้เข็มขัดแชมป์ในมวยไทย5ยกนะครับในศึกเจ้ามวยไทยในการป้องกัน เวทีอ้อมน้อยในพิกัด126ปอนด์นะครับกับสุรชัยสอสมหมายนะครับ ก็ล่าสุดของสิงห์โดมทองเนี่ยชนะคะแนนเหนือเพชรทีเด็ด99แล้วก็ชนะนอกยกหนึ่งกับวัชรพลสิงห์มาวินชนะเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ ชนะดาวเด่นพานทองจิมนะครับชนะสุรชัยสอสมหมาย นะครับซึ่งมวยไทยมวยศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีเนี่ยไปแพ้แค่เทพทักษิณเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านอับดัลลาออนดัตล่าสุด ชนะนอกยก2เพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ นะครับ แล้วก็แพ้ให้กับโชคปีชาพีเคแสนชัยมวยไทยยิม นะครับแล้วก็ชนะคะแนนพลังบุญแอสสันปะตองนะครับชนะนอกยก3กับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ นะครับซึ่งสลับแพ้สลับชนะ ก็ส่วนใหญ่ก็ชนะมากกว่าสำหรับอับดัลลาออนดัตนะครับในไฟต์นี้ก็จัดหนักจัดเต็มได้เลยสำหรับอับดัลลาออนดัตขอจะไปนะครับน้ำเงินอย่างอับดัลลาออนดัตนะครับ ดูผลสรุปในไฟต์นี้นะครับที่น่าสนใจ4ตัวที่จัดมาให้สมานชัยสอสมหมายเจอกับอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์คู่นี้ขอไปทางด้านสมานชัย ครับเฟสเอราวันเจอกับพยัคฆ์สุรินทร์คู่นี้ขอไปทางด้านเฟสเอราวันนะครับ กิจเพชรเจอกับตุยลินทัศน์เนี่ยผมว่ามวยพม่าช่วงนี้มาดีนะครับขอจะไปทางด้านตุยลินทัศน์นะครับ คู่สุดท้ายสิงห์ดมทองเจอกับอับดุลลาขอไปทางด้านอับดุลลาออนดัตนะครับ4ตัวเน้นๆนะครับอย่าลืมออกตัวกันด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้สยามมวยมันเนี่ย เข้าบ้างป่าปลายนะครับไม่เข้าบ้างก็ป่าปลายนะครับก็นำข้อมูลไปพิจารณากันเพิ่มเติมได้เลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ย3ตัวก็จะ แพ้อยู่แค่คู่เดียวเท่านั้นเองนะครับในVIP ของเรานะครับสำหรับใครอยากได้ก็อย่าลืมกด แอดทางเข้าค่ายของเรากันเข้ามานะครับก็เราจะจัดหนักจัดเต็มให้แบบฟรีๆกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทีมงานสยามมวยมันด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ